ตอนนี้ต้องบอกว่าที่รัสเซียเองสถานการณ์ตึงเครียดมากนะคะถ้าพูดถึงรัสเซียเราจะนึกถึงคู่ปรับยูเครนใช่ไหมแต่ว่าณตอนนี้ที่บอกว่ามันตึงเครียดกว่าเดิมนั่นก็คือว่าตอนนี้เนี่ยมีกลุ่มทหารเขาบอกว่าเป็นกลุ่มทหารรับจ้างวากเนอร์เดิมเนี่ยจริงๆเป็นพันธมิตรกับรัสเซียแล้วก็สู้กับยูเครนปรากฏว่าตอนนี้เหมือนกับว่ากำลังจะแทงข้างหลังรัสเซียค่ะบุกเข้ามายึดทางตอนใต้ของประเทศนะคะคุณผู้ชมแล้วก็บอกว่าจะบุกยึดเมืองหลวงก็คือกรุงมอสโกต่อด้วย
ครับ อืม ครับ
ทำให้ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ ปูตินของรัสเซียค่ะ แถลงเลย
เออ
นะคะเรียกว่าการลุกฮือของกลุ่มวากเนอร์ที่สนับสนุนกองทัพรัสเซียสู้รบในยูเครน
ครับ
จู่ๆกลับตาลปัตรมาแบบนี้แล้วก็เหมือนกับว่าจะรุกคืบเข้ามายึดเมือง
อืม อืม
การกระทำแบบนี้นะคะทางด้านของปูตินบอกว่าเป็นการทรยศและกบฏค่ะ
โอ้โฮคำแรงเลยนะ
ใช้คำแรงมาก
เออ
โดยการกระทำใน ใดๆก็ตามที่แบ่งแยกสังคมรัสเซียจะต้องถูกลงโทษอย่างไม่อาจหลีกเลี่ยงได้และภัยคุกคามนี้จะต้องเจอกับการตอบโต้ที่รุนแรงโดยการก่อจลาจลของกลุ่มวากเนอร์ทางด้านปูตินเรียกว่าเป็นการกบฏโดยใช้อาวุธ
โอ้โฮ
และเป็นการแทงข้างหลัง นี่นะคะแล้วก็ประกาศด้วยว่ากองทัพรัสเซียเนี่ยได้รับคำสั่งที่จำเป็นและจะดำเนินการขั้นเด็ดขาดเลยค่ะเพื่อทำให้สถานการณ์ในประเทศมีเสถียรภาพและยังเรียกร้องไปยังกลุ่มวากเนอร์ให้หยุดการกระทำดังกล่าวด้วยนะคะ คุณผู้ชมสำหรับกลุ่มวากเนอร์เนี่ยจะมีชื่อของนายเยฟเกนี พริสโกซินคนนี้เป็นมหาเศรษฐีวัย 61 ปีเคยเป็นเพื่อนสนิทของปูตินและเป็นผู้นำกลุ่มวากเนอร์เนี่ยแหละค่ะ
ครับ
คือณปัจจุบันเนี่ยเขาแตกคอกับรัสเซีย
อืม
อดีตคือเพื่อนสนิทปูตินอดีตคือพันธมิตร เคียงบ่าเคียงไหล่กับรัสเซียสู้กับยูเครนแต่ณปัจจุบันนี้แตกคอกันแล้ว
ครับ
เยฟเกนีเองเนี่ยเขาบอกแบบนี้นะคะว่าตอนนี้เขาได้นำกำลังวากเนอร์เข้าไปถึงเมืองรอสตอฟทางตอนใต้ของรัสเซียแล้วควบคุมพื้นที่ทางการทหารของรัสเซียได้แล้ว และเขาขู่ด้วย
อืม
จะไม่หยุดเท่านี้ค่ะ
อ้าว
ขู่ว่ากลุ่มติดอาวุธวากเนอร์ 25,000 นายตอนนี้พร้อมจะเดินทางไปที่เมืองหลวงที่กรุงมอสโกเลย
ครับ
ถ้าหากว่ารัฐมนตรีกลาโหมของรัสเซียแล้วก็เสนาธิการใหญ่ของกองทัพรัสเซียไม่เดินทางเข้ามาพบ
ครับ
นี่คือ ความต้องการของเขานะคะคุณผู้ชมซึ่งณตอนนี้ในเมืองหลากหลายเมืองเนี่ยทางตอนใต้ของรัสเซียกลายเป็นว่ามีแต่ทหารทั้งนั้นเลย
อืมๆ ครับ
นี่ค่ะนี่คือภาพประชาชนเองก็ใช้ชีวิตในขณะที่บนท้องถนนเห็นไหมคะ
อืม
มีกลุ่มกำลังทหารมีรถทหารอยู่เต็มเมืองไปหมด ขณะที่ทางรัสเซียเองค่ะก็รับมือด้วยการใช้ปฏิบัติการต่อต้านการก่อการร้ายทั้งการจำกัดการสื่อสารจำกัดการสัญจรการเดินเท้าต่างๆและได้ส่งรถหุ้มเกราะลาดตระเวนในกรุงมอสโกเพิ่มกำลังเจ้าหน้าที่ด้านความมั่นคงรักษาความปลอดภัยสถานที่ราชการต่างๆในเมืองหลวงท่ามกลางสถานการณ์ตอนนี้ที่เรียกได้ว่าตึงเครียดรุนแรงขึ้นทุกขณะ
ครับ
ศึกนอกบ้านก็มีต้องมาเจอกับศึกในบ้านอีกนะคะ
อืม ครับ
ดูละคร ซีรีส์ซิทคอม วาไรตี้ คอนเสิร์ต และทีวีออนไลน์ได้ทางแอป oneD.